ยินดีต้อนรับสู่การแลกเปลี่ยนมุมมองค่ะ วันนี้เราจะมาพิจารณาเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ถูกพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือเรื่องสถานะความสัมพันธ์ระหว่างคุณเป๊กสัญชัย กับคุณธัญญาธัญญาเรศเอ่อโดยเราจะเจาะลึกจากบทสนทนา แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในไลฟ์สดที่ทั้งคู่ทำร่วมกับออเบีย คนตื่นธรรมอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเนื้อหาหลักที่เราจะเอามาวิเคราะห์กัน
ครับผมซึ่งประเด็นที่เราจะมาขบคิดกันวันนี้ก็คือคำประกาศสถานะเพื่อนที่ออกมาจากปากคุณธัญญาเองเลยนะครับ แล้วก็ท่าทีต่างๆ ที่เราเห็นในไลฟ์ครั้งนั้นน่ะมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปสู่รูปแบบใหม่จริงๆเอ่อหรือว่าเป็นแค่การปรับภาพลักษณ์ต่อสาธารณะ แต่ว่าลึกๆลงไปแล้วเนี่ยมันยังมีความรู้สึกที่ซับซ้อน หรือว่าปมเก่าๆหรือความไม่ลงรอยที่มันยังคุกรุ่นอยู่กันแน่
ค่ะ ในการคุยกันครั้งนี้ ดิฉันจะขอเสนอว่า การประกาศสถานะเพื่อนเนี่ย แม้ว่าจะฟังดูเอ่อไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่สำหรับคู่นี้นะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริง เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างชัดเจนจากฝั่งคุณธัญญา ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีรายละเอียดที่ซับซ้อนตามมาก็ตาม
ส่วนผมผมจะขอเสนอภาพที่อาจจะต่างออกไปหน่อยนะครับ คือผมมองว่าสถานะเพื่อนที่ว่านี้มันยังเต็มไปด้วยความคลุมเครือ แล้วก็มีสัญญาณที่ขัดแย้งกันเองหลายอย่างเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไปดูปฏิกิริยาแล้วก็คำพูดของคุณเป๊กนะครับ มันทำให้ยากที่จะเชื่อได้เต็มร้อยเปอร์เซนต์ว่านี่คือสถานะที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับแบบจริง ๆ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเริ่มในมุมของดิฉันก่อนนะคะ จุดที่ทำให้เชื่อว่าสถานะเพื่อนเนี่ยมันมีความจริงจังอยู่ ก็คือความชัดเจนของคุณธัญญาเองเลยค่ะ ตอนที่ออเบียถามตรงๆเลยนะ เรื่องสถานะ เธอก็ตอบกลับทันทีเลยว่า เป็นเพื่อนจ้ะคือไม่มีลังเลเลยนะคะ แถมยังให้รายละเอียดเอ่อเหมือนติดตลกนิดนึงด้วยว่าเป็นเพื่อนมาสองวันครึ่งค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยมันแสดงถึงการยอมรับ แล้วก็ต้องการจะสื่อสารสถานะใหม่นี้ออกมาอย่างเปิดเผยนะคะ อันนี้มันไม่ใช่การตอบแบบส่งๆ หรือขอไปที
แต่การตอบแค่สั้นๆ แบบนั้นนะครับ มันจะพอยืนยันได้เลยนะครับ กับความสัมพันธ์ที่มันยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆขนาดนี้
คือมันไม่ใช่แค่คำตอบสั้นๆนะคะ เพราะว่าคุณธัญญาเขายังอธิบายเพิ่มด้วยนะ ว่าเรื่องราวมันผ่านมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วทำให้เรื่องที่เคยเป็นประเด็นใหญ่โตมากๆในอดีตเนี่ย ปัจจุบันมันกลายเป็นเรื่องไม่ได้ซีเรียสแล้ว คือเธอก็ยอมรับนะคะว่ามันก็ยังคงมีแบบทะเลาะนิดนึงแต่ไม่ได้รุนแรง ซึ่งดิฉันมองว่านี่เป็นการยอมรับความจริงที่สมเหตุสมผลดีนะ ไม่ใช่การบอกว่าทุกอย่างมันราบรื่นไปหมด แล้วการที่ยังสามารถทำงานได้อะเจอกันได้ใช้ชีวิตปกติได้เนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่บ่งชี้ว่าความสัมพันธ์ในรูปแบบเพื่อนมัน work ในทางปฏิบัติจริงสำหรับเธอ และที่สำคัญเลยคือการยืนยันว่านี่มันเรื่องจริง ๆ ไม่ใช่การสร้างกระแสเพื่อตอบโต้ความสงสัยทั้งจากอเบียแล้วก็คนอื่น ๆ ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ แผนที่บอกว่าจะเชิญคุณดิวอริสรามาไลฟ์ด้วยกันเพื่อนั่งอธิบายเลยคนจะได้ไม่เข้าใจผิดเนี่ย มันยิ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะจัดการกับความเข้าใจผิดต่างๆ แล้วก็ต้องการให้สถานะใหม่นี้ เป็นที่รับรู้แล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องจริง ๆ ดิฉันมองว่านี่คือความพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างจริงจังเลยค่ะ
อืมครับ ฟังดูเหมือนฝั่งคุณธัญญาจะมีความชัดเจนมากๆเลยนะครับ แต่ผมกลับมองว่าภาพรวมๆเนี่ยมันยังดูขัดแย้งกันอยู่เยอะเลยนะครับ ผมขอเริ่มจากฝั่งคุณเป๊กบ้างดีกว่าคำตอบของเขาตอนที่ถูกถามเรื่องสถานะคือ เขาเป็นเพื่อนผมเอง ผมไม่รู้เรื่องเลย คุณคิดว่านี่คือการยอมรับสถานะเพื่อนจริงๆเหรอสำหรับผมนะ มันฟังดูเหมือนการปัด หรือว่าเลี่ยงที่จะยืนยันสถานะนี้แบบตรงๆมากกว่า เหมือนกับว่า อ๋อ เขาว่าอย่างนั้น ผมก็เออเอออไป แต่จริง ๆ ไม่ได้รู้สึกตามนั้นนะ อะไรแบบเนี้ย
อืม นั่นอาจจะเป็นแค่วิธีการตอบแบบติดตลก หรือเป็นสไตล์ส่วนตัวของคุณเป็กก็ได้นะคะ เขาอาจจะแค่ไม่ได้ต้องการลงรายละเอียดณตอนนั้น
ผมว่ามันยากนะครับที่จะมองเป็นแค่สไตล์ โดยเฉพาะเมื่อเราเอาไปเทียบกับปฏิกิริยาอื่น ๆ ของเขาในไลฟ์เดียวกันนะครับ ประเด็นที่ผมว่าชัดเจนที่สุดเลย คือตอนที่มีคอมเมนต์เข้ามาชมคุณธัญญาว่าสวยทั้งโสดนะคุณเป๊กแสดงอาการเดือดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ถึงขั้นด่ากลับคอมเมนต์นั้นไปเลย จนคุณธัญญาต้องรีบเบรกนะครับ คือถ้าหากยอมรับสถานะเพื่อนอย่างเต็มใจแล้วจริง ๆ เนี่ยทำไมถึงต้องแสดงอาการหวง หรือความไม่พอใจที่มันรุนแรงขนาดนั้นออกมาด้วยล่ะครับ อันนี้มันขัดแย้งกับการเป็นเพื่อนอย่างสิ้นเชิงเลยนะ แล้วคำพูดที่ว่าปล่อยให้มันเลิกไปคนเดียวเราก็อยู่เฉยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีเนี่ย มันตีความได้หลายทางมากๆเลย อาจจะหมายถึงการไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของคุณธัญญา หรืออาจจะเป็นการประชดประชัน หรืออาจจะแค่การแสดงความไม่ใส่ใจก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะมองทางไหนเนี่ย มันก็ไม่ได้สะท้อนการยอมรับสถานะเพื่อนที่ตกลงกันไว้แบบแข็งขันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเบียร์คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกันเองเนี่ยก็ยังพูดออกมาตรงๆเลยว่า กูยังไม่ค่อยเชื่อเลย พูดกันดูไม่ค่อยมีน้ำหนัก หรือถึงขั้นตั้งคำถามกับบทบาทตัวเองว่า กูว่าเป็นตัวตีมากกว่าตอนนี้ นี่คือความรู้สึกของคนกลางที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การตีความจากคนนอกอย่างเราๆนะ
ค่ะ ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องปฏิกิริยาของคุณเป็กนะคะ มันก็ดูขัดแย้งจริง ๆ แหละ แต่ก็อยากจะชวนมองในอีกมุมหนึ่งว่า ความสัมพันธ์ที่มันยาวนานถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงสถานะ มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นแบบเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์ในทันทีทันใดก็ได้ การที่คุณเป๊กยังแสดงอาการหวงออกมาบ้างเนี่ย อาจจะเป็นแค่ปฏิกิริยาที่มันหลงเหลือจากความผูกพันเดิมๆ ซึ่งก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันไปก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้ลบล้างความตั้งใจหรือการตัดสินใจของคุณธัญญาที่เขาสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ดิฉันยังคงให้น้ำหนักกับคำยืนยันโดยตรงจากคุณธัญญาเป็นหลักอยู่ดี เพราะเธอคือคนที่ดูจะควบคุมสถานการณ์แล้วก็ต้องการให้เกิดความชัดเจนมากที่สุด การยอมรับว่ามีการทะเลาะเล็กน้อยแต่ไม่รุนแรงเนี่ย มันยิ่งทำให้คำพูดเธอน่าเชื่อถือนะ ว่าเธอมองสถานการณ์ตามความเป็นจริง ไม่ได้พยายามสร้างภาพสวยหรู แล้วการที่ยังทำงานร่วมกันได้ ออกไลฟ์ด้วยกันได้ มันก็พิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ว่าสถานะเพื่อนนี้มันเป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติ ถึงแม้ว่าอาจจะมีคลื่นใต้น้ำอยู่บ้างก็ตาม
แต่ว่าการกระทำมันมักจะสะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงได้ดีกว่าคำพูดไม่ใช่เหรอครับ โดยเฉพาะการกระทำที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างอาการเดือดที่คุณเป๊กแสดงออกมาเนี่ย มันดูเป็นปฏิกิริยาที่ออกมาจากข้างในจริง ๆ นะ ไม่ใช่การแสดงเลย และมันขัดแย้งกับคำว่าเพื่อนอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับคำพูดเลี่ยงเรื่องของเขา เขาเป็นเพื่อนผมเอง ผมไม่รู้เรื่องเลย บวกกับความสงสัยของออเบีย ก็กูยังไม่ค่อยเชื่อเลยเนี่ย มันยิ่งเสริมให้เห็นชัดเลยว่าสถานะเพื่อนที่คุณธัญญาประกาศออกมา อาจจะเป็นแค่ความต้องการของฝ่ายเดียว หรือเป็นการตกลงที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ยอมรับจากใจจริงก็ได้นะครับ การที่คนสองคนยังทำงานร่วมกันได้เนี่ย มันอาจจะมาจากเหตุผลทางธุรกิจ หรือความจำเป็นอื่น ๆ ก็เป็นไปได้ ไม่ได้แปลว่าสถานะความสัมพันธ์ส่วนตัวมันจะต้องลงตัวเสมอไปนะครับ
ราด้วยการเชิญมาไลฟ์สดอธิบายร่วมกันเนี่ย ดิฉันมองว่านี่คือความพยายามสร้างความโปร่งใสอย่างแท้จริงนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้ต้องการจะซุกปัญหาไว้ใต้พรม แต่ต้องการเผชิญหน้าแล้วก็แก้ไขความเข้าใจผิด เพื่อที่จะก้าวต่อไปในสถานะใหม่นี้ได้อย่างชัดเจน นี่คือการแสดงความรับผิดชอบต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่เธอต้องการสร้างขึ้นมาค่ะ
อืม ผมกลับมองว่าการจัดการสถานการณ์ในไลฟ์วันนั้นน่ะยิ่งตอกย้ำความไม่มั่นคงเข้าไปใหญ่นะครับ การที่คุณเป๊กแสดงความไม่พอใจอย่างโจ่งแจ้งมากๆ ต่อคอมเมนต์สาธารณะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขายังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ หรือจัดการกับสถานะเพื่อนนี้ต่อหน้าคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับ การพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยตอนที่ออเบียเริ่มถามลึกๆอ่ะเรามาเข้าเรื่องน้ำพริกหน่อยกูว่าชักจะลึกแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งชัดเจนว่าเขารู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่พร้อมที่จะพูดถึงสถานะนี้อย่างเปิดอกเลย ส่วนการที่คุณธัญญาอ้างว่าเรื่องมันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว ผมมองว่าอาจจะเป็นความพยายามที่จะลดทอนความสำคัญของปัญหาในปัจจุบันก็ได้ หรือทำให้ดูเหมือนว่าอารมณ์ที่มันยังคุกรุ่นของคุณเป๊กเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย การที่คบกันมานานมันไม่ได้หมายความว่าความขัดแย้งในปัจจุบันมันจะหายไปหรือกลายเป็นเรื่องไม่ซีเรียสนะครับ บางทีมันอาจจะยิ่งซับซ้อนกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ค่ะ ประเด็นเรื่อง ยี่สิบ ปีอีฉันคิดว่าคุณธัญญาอาจจะหมายถึงบริบทนะคะ ว่าเวลาที่มันผ่านไป มันทำให้มุมมองต่อปัญหาเปลี่ยนไป ไม่ได้รุนแรงหรือกระทบกระเทือนจิตใจเหมือนช่วงแรก ๆ ที่เกิดเรื่อง แล้วส่วนปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่คุณยกมาอย่างเรื่องที่คุณธัญญาพูดถึงเรื่องการเงินของคุณเป๊ก ตอนนี้เขาช็อตบ่อยไม่มีตังมาง้อ หรืออารมณ์ที่ยังดูเหมือนไม่นิ่งของคุณเป๊กเนี่ย ดิฉันยอมรับค่ะว่ามันคือความซับซ้อน แต่ความสัมพันธ์ของมนุษย์เรา โดยเฉพาะที่ยาวนานขนาดนี้ มันก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนแบบนี้ละค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าการตัดสินใจเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเป็นไปไม่ได้ แค่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบไร้รอยต่อเหมือนในอุดมคติเท่านั้นเอง การมีอยู่ของความซับซ้อนเหล่านี้ ไม่ได้แปลว่าสถานะเพื่อนเป็นเรื่องโกหกเสมอไปนะคะ
ครับ แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่าปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคืออารมณ์เกรี้ยวกราดที่คุณเป๊กแสดงออกมา ซึ่งมันชัดเจนมากในไลฟ์ ไม่ใช่แค่การตีความนะครับ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง บวกกับการที่คุณธัญญาเลือกหยิบยกเรื่องการเงิน ช็อตบ่อย มาพูดในบริบทของการง้อเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่แรงมากนะครับ ว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่นิ่งเลย ยังมีความตึงเครียดอยู่ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเดิมๆที่ยังไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมซ่อนอยู่ข้างใน สถานะเพื่อนที่ประกาศออกมา มันจึงดูเหมือนเป็นแค่ถากหน้า หรืออาจจะเป็นแค่ระยะเปลี่ยนผ่านที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้จริง ๆ นะครับ ไม่ได้สะท้อนสภาวะที่มันตกผลึกหรือยอมรับร่วมกันแล้วของทั้งสองฝ่าย ปฏิกิริยาของคุณเป๊กมันขัดกับคำว่าเพื่อนเกินไปจริง ๆ ครับ มันยากที่จะมองข้ามจุดนี้ไปได้เลยจริง ๆ
มีความซับซ้อน มีอารมณ์ที่หลากหลาย แล้วก็มีปฏิกิริยาที่ดูขัดแย้งปรากฏให้เห็นในไลฟ์ แต่ดิฉันยังคงให้น้ำหนักกับคำยืนยัน ที่ชัดเจน แล้วก็หนักแน่นจากคุณธัญญา ซึ่งเป็นผู้ที่ดูเหมือนจะต้องการสร้างความชัดเจนในสถานะนี้มากที่สุด ประกอบกับการที่พวกเขายังคงสามารถทำงานร่วมกัน แล้วก็ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะด้วยกันได้เนี่ย มันสนับสนุนแนวคิดที่ว่า การเปลี่ยนสถานะเป็นเพื่อนนั้น เป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นสถานะที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่าอาจจะต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัว แล้วก็จัดการกับความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่ต่อไปก็ตามค่ะ
ครับ ส่วนในมุมของผมนะครับ ความขัดแย้งที่มันชัดเจนมากๆ ระหว่างคำพูดของคุณธัญญา กับการกระทำและปฏิกิริยาทางอารมณ์ของคุณเป๊ก โดยเฉพาะอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงที่แสดงออกมา แล้วก็คำตอบที่ดูเลี่ยงๆเนี่ย มันเป็นข้อบ่งชี้ที่สำคัญมากครับ เมื่อรวมกับข้อสังเกตและความสงสัยที่มาจากออเบีย ซึ่งเป็นคนกลางในวงสนทนาด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งทำให้ผมมองว่าสถานะเพื่อนนี้ยังคงมีความคลุมเครือไม่มั่นคง แล้วก็น่าจะยังไม่ใช่สถานะที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับอย่างแท้จริงจากภายในนะครับ มันอาจจะเป็นเพียงช่วงเปลี่ยนผ่าน การประนีประนอม หรือการแสดงออกภายนอกที่ยังไม่ได้สะท้อนความรู้สึก และความเป็นจริงอันซับซ้อนทั้งหมดของความสัมพันธ์นี้ครับ การกระทำของคุณเป๊กในไลฟ์วันนั้น มันส่งเสียงดังกว่าคำประกาศสถานะเพื่อนมากๆเลยครับ
เอานานแล้วก็อยู่ภายใต้สายตาของสาธารณชนเนี่ย มันมีความซับซ้อนหลายมิติมากๆเลย การตีความคำพูดแล้วก็การกระทำก็สามารถแตกต่างกันไปได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกให้น้ำหนักกับหลักฐานชิ้นไหน หรือมองผ่านเลนส์แบบใด
ใช่เลยครับ การได้ฟังมุมมองที่แตกต่างกันทั้งจากคำพูดโดยตรง ปฏิกิริยาที่อาจจะไม่ได้ปรุงแต่ง แล้วก็ความเห็นจากบุคคลที่ สาม ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพที่รอบด้านมากขึ้น แล้วก็เข้าใจมิติต่างๆของเรื่องราวได้ลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับ ซึ่งในเนื้อหาที่เราได้มาเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถนำมาขบคิดตีความกันต่อได้อีกครับ
ก็อยากจะชวนให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองนำข้อมูลแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่เราได้แลกเปลี่ยนกันในวันนี้ ไปพิจารณาต่อยอดด้วยวิจารณญาณของตัวเองดูนะคะ ว่าคุณเห็นด้วยกับมุมมองไหน หรือมีความคิดเห็นต่อสถานการณ์นี้อย่างไรกันบ้างค่ะ